น้องจอตัวนี้เราเจอ
หนุกแล้ว ตัวนี้เหรอ
เสียได้ลุงเจอเลยเนาะ เนาะหลอกที่ขวาลุงจอ
ขึ้นขวดเลยบังเอียดรอบนี้
คุณปวดเลยเนาะให้ชัวร์มั่งเนาะ
เอาชูมั้ง
โอ้โหสวยกี่ตอยดูทุกคนดู
รวยนั่น มาต่อทุกคนต่อ
โอ้ได้ปลาไม่น่ามีอย่ามืด
คลิปแรกเดียว
อันน่ามันกำลังจะมาทำนู
เอาถุงมามั่งจ่าเฮ้ย
ได้4ตัว
มันจะอะไรเอาถุงมา
โอเคนู่นบังเอียดได้เหรอไปเลยคลิปยาวเหรอรอบนี้
จ่ามันจ่าก็เลยเหรอ
ว่า
มัน
โอ้ล่ะ
จัง
พอผมมือตัวนี้สอง
รอเดี๋ยวเลยเนี่ย
จัดไปไงอ่ะ
โอ้โหเนาะเกรดเต็มเลยเนาะ
อันนั้นเอาโลเลย
สวยนัดเลยทุกคนฮ่า
สวยไปต่อ
วันชิมเลย
เฮ้ยวันชิม
วานชิม
อะไรนะมาเฮ้ย
ฮะเทย
โอ้ถ้วยของมึงนั่นไป
เลวัดให้ดีเลวัดให้ดี
เนี่ยมันมาขึ้นตรงนี้นี่จ้านี่พ่อผมบอกแล้วจ้า
เอ้าบังเอียดพวกกองให้เหรอทุกคน
น้องจ้านู้
โหลเลยนู้อยู่ที่อยู่
เข้าชุดเลยนู้เข้าชุดเลยนู้
ข้าวจุเลยวอด
มันชุดเลยนู้
โหลวอดเลยข้าวจุ
ถ้าเป็นน้ำบนหน้า
จะเลยนู้จะเลยเนาะ
เลยทุกคน
หรอ
เอา
คุณนำเล่น
วอดเยอะใช่ไหมทุกคน
หมดเลย ผมดักครับ
ห้าปลา
ปลาไม่รู้อยู่แถวนี้
ฮัลโหล
โอ้ไปติดบังเอียดปลาหนุกแล้วทุกคน
โน่ โน่ลมจอ น้องจอตัวนี้เราเจอ
หนุกแล้ว ตัวนี้เหรอ
เสียได้ลุงเจอเลยเนาะ เนาะหลอกที่ขวาลุงจอ
ขึ้นขวดเลยบังเอียดรอบนี้
คุณปวดเลยเนาะให้ชัวร์มั่งเนาะ
เอาชูมั้ง
โอ้โหสวยกี่ตอยดูทุกคนดู
รวยนั่นเลย
อย่าบอกใครอย่าบอกใคร
บอกเคยบ้างมา
เล็บล่อล่อบังหมดล่อ
เล่น
อันนี้ตัวจริงช่างได้
ไปต่อ
สวยเลยตัวจริงจังเลยอะไรดิ
หรอเลยนะ
4, 5 6 ตัวเลยเร็ววดก่อนเร็ววด
โอ้ลุกแล้วจ้า
ตัวจริงช่างเลยนะ
ก่อนเรียน
ไปต่อไปต่อพงนักพี่
หลอกสีเดียวเดียวทั้งพิน
ตรงนี้มีไหม
นั่นดูแบบมัน
ในรูมันนั้นมีจริง
เราพยายามดูวอดทุกคน
มันกำลังอยู่บังจ้า
ปลามันขึ้นอยู่ริมเบเลย
มันอยู่ริมแล้ว
นั่นแหละรูปนั้นแหละน่าลุ้น
นี่ นี่เหรอเลย
นั่นที่ชื่อแบบนั้น
จัดอะไรดิ
นู่นวอดไหมนู่น
ไหนมันไหม ไม่รู้ว่าจ้องก่อนนี่แทงเลย อ้าวของจ่าร้อนพี่
เนี่ยตายนี่
มัน
เอา
มัน
เอาแล้วครับ
มึงจ่าทำงานแล้วครับ
ลูกแจกๆหมด
ดีดีดี
อะไรลาว
ตั้งไว้ดีกว่า
ตั้งไว้แล้วนี่
มันเดี๋ยวจะตั้งไว้ตรงนี้
ดักไว้ดักไว้ดักไว้
เดี๋ยวเราค่อยมาเลยนะว่ามันจะมีปลาหรือเปล่าบางจ่านะ
ตักไว้หัวมุมมันแหละ
นี่ทุกคนคอยดูนะว่าบังเกตตั้งไว้แบบนี้
คอยดู คลิปหน้ามาดูกัน
เราว่าจะมีตัวไหมเนาะ
เรามาเก็บกันคลิปหน้า
ไป
ตรงนี้น้ำลึกเอง
น้ำลึกอะไรมีของ เสียนอะไรล่ะนี่
เซียนเลยเหรอ
ไปตรงนู้นจ้ะ
ไปดูป่านู่นทุกคน
นี่ขอบนี้ก็มีเดี๋ยวว่ะ
เดี๋ยวเจอเราให้ดูเป็นระยะระยะ
ฮันนามังลาน
น่ามีวอดนั่นดูขอบปนี้ทุกคน
ฮันนามังลาน
แจกๆหมด ลูกอะไรไม่รู้
โอ้ จ้า
เริ่มเงียบเริ่มเงียบ
เนี่ยเรามาที่ของแล้วจ้าไหม
นอนไปถึงที่ของแล้วแต่ว่า
ตรงนี้น่ามีนัดเลย ตรงนี้น่ามีนัดเริ่มเจอ
มาถึงที่ของแล้วทุกคน
เนี่ยตรงนี้น่ามีนัดเลย
ลองเลยดิ เห็นไหม ผับกันแล้ว
ไม่มีไปเข้าไปต่อ
ต้องเดินทางล่างดูเลย
มัน
ลงข้างล่าง
เทือนนั่นแต่ว่าเนาะ
มันเตือนปกติอยู่เลย
ไม่พือไป ที่เราได้ตรงนี้ตัวใหญ่เพียงนั่นเลย ลูกค้าลาตา
เลยที่หน้าสวยนั่นเลย
เนี่ยพวกกันลาบ้างนั่น
จริงเหรอ
จริงนี่มันจ้า
เอาเหยียดพวกกองเลย ติดไหม
รอจริงจริง
ของจริงเหรอ
พวงแต่ว่ามันไหนป่ะ
พอน้ำเพื่อมึงเย็น
ไม่พบทีแต่นั้น
แต่นั้นไม่เห็นดีมึงมันเห็นแต่ปลานี่หรอ
ในว่าเงี้ยพบฟองในปลา
เดี๋ยวเลยฟองก่อน
โลไม่ได้ พบฟองจะไม่ทันปลาปลาน่าจะเป็นปลาทู
นู่นนู่นนู่นมึงเย็น
อะไร
เห็นแต่ไกลเลยนู่น
ฟองเหรอ
นู่นขาวอยู่เลยนู่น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 
น้อยน้อย น้อย จ้าจ้า
เดี๋ยวน้ำเพื่อบเดี๋ยว
นั่นนั่นน้ำเพื่อบน้ำเพื่อบตรงนี้ เอาไหนเข้าไปเลยดิ
นู่นเห็นแต่ไกลเลย
น้ำก็เพื่อบไหม เลยที่ปลาเอาไหม ลองทุกคนฟองงั้น ลองจ้าบังลันมาเร็ว
นั่นเลย
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยนั่นวด
เอาเร็วเร็วเดี๋ยวนะ
ไม่ที่บัดนี้พอน้ำเปลือบมันออกเสียเลย
โลตัวเจ็ดงอย
เฮ้ยล่าตัวใหญ่ด้วย
ว้า
ล่าทุกคน
ว้าพระมันเลยนี่ ตรงเออจัดไปจัดไป
โหล่ทุกคนตัวป้ามเลย
โอ้ตัวนี้ย่อยว้านี่ทุกคนดู
ได้เนาะ
โอ้หลอกเกล็ดน้องจ้าเนาะ
เกรด
สวย
ขึ้นขวดเลยรอบนี้ขึ้นขวดเลย
ขึ้นขวดเลยนะไหนดูดิ
วันชีพ
ขึ้นขวดโอ
ขึ้นขวดบัง้มาด
เอาไป
บังมาด
ถือ ถ่ายเอามึงจะเอาลั่นถือ
ไป
วันทีมไป
ต่อ ต้องเลยไกลๆวันนี้บังเหยียด
เบ็ดมด
บังลั่นเบ็ดหมดลาวันนี้ไม่ใช่
โอ้มึงจ่าตาดีทุกคนเออ
เสียดายมากเลยครับ
เบ็ดเต็ม
เปียกแล้วมึงเหยียดมึงจ่า
ต้องเดินไกลๆอย่างนี้เราก็เปียกเลย
ไม่รู้ไกลไม่ไกลมึงตักพุ่งก่อนนะนี่
เห็นไหมทุกคนพบของพี่วันนี้
มันนำไงตักพุ่ง
นี่ครับผลงาน
หวังไม่เห็นบอดมึงตักพุ่งก่อนมึงจ่าเนาะ
ให้บังเหยียดตักเดี๋ยว
ไม่เห็นบอด
เราเดินดักมาเลวดก่อน
เดี๋ยวเดินตรงนี้เลยยากเลย
หน่อย
จะเห็นเรื่องมัน ดักวอดก่อน
ลอกออก
ปลานี้เราถ้าโอดวันนั้นนู่ปลาปักบุงเดี๋ยวก็ตัดนะ ได้มาเลยเหยียดไล่มาได้เลยไม่เห็นวอดที่ปลานี้
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่เห็นฟองเลยจ้ะ
มัน
ไม่เห็นปลาด้วยตรงนี้เดี๋ยวมันเข้าไปในป่ามัน เดี๋ยวมันขึ้นทางนู้น
เนี่ยแต่ ไม่แน่ใจนะนี่ก็มาตัดเบอร์อะไร
นะ
ก็มาตัดเบอร์อะไร
ไม่พบเลยจ้ะ
เนี่ยปลานี่ไง
มันเออ
ของแท้ไปทุกคนวันนี้
โอ้ลู
ไหนวง
ไม่รู้ปลาออกหรือยังแต่ว่า
ไหน
นี่
เอาเราเร็วเราเดินพ้นไปปลือโอ้โหทุกคนนู่น
นั่น โอ้โหทุกคนฟองนี้โลเลยนู้
เลยนู่ ของแท้เลยทุกคนนู่
มันลั่นลงเลยไหม
ลองอะไร
ถ่าย
ไม่มีเบ็ด
ไม่มีเร็วจัดเลยมึงจ้า
เอาตักจัดเลย รอโพดวอดใหญ่หนัดเลยทีนี้
โอ้
ปั๊บโอ้โห
โลปะมันโลย
ยังว่าเผื่อนเลย
โลทุกคนนั่นฮือ
โอ
กี้ครับลิกกี้
้ บังมาด
มาดอย่าเว้ยโจ้เช้า
ลิกกี้ครับลิกกี้
บังมาดเนี่ยเช้า
โลสุดยอดเลยมาดึง
บอกเลยบังมาด
ไม่อยากกินเลยโลเลยปลานั่น
โหลตัวนี้ว่าเผื่อนเลยตัวนี้
มึงอย่าถ่ายไม่ตรงเลยมึงจ่าไปถ่ายต่อ
เลยทุกคน บังเหยียดมือสั่นหมดแล้ว
มือสั่นแล้วโอ้ยแรง
นั่นวอดไหมบังเหยียดนั่นอยู่กลางน้ำ
ไม่รู้หน่อย
นั่น
ไม่ใช่นั่นไข่กรอบว้า
อ๋อ บังเหยียดเห็นดีนั่นในกี่ตัวแล้วเอาเลยดิ
ว้า ผ่านเรื่องจ่า
ชุดตกว่าชุดนี้ทุกคน
ขึ้นโหลขึ้นโหล
ขึ้นโหลแน่นอนเลย
ไปต่อไปต่อ
ของแท้ไปทุกคน
จริงเหรอ
ไปต่อ
มาเดี๋ยวมึงอย่าปิดคลิปก่อนวะเดี๋ยวถ่ายเจิดให้เขาเลยอีหลามาเร็ว
ดาว ถ่ายจอดได้เหรอ
มาก่อนปิดคลิปก่อน
เอาปิดคลิปก่อนบังเหยียด
9 นาทีแล้ว
เราเดินไปให้ FC เลยคร่าวๆก่อน
ทุกคนนี่ปิดคลิปก่อนเดี๋ยวก็อยากรู้ว่าไปดูคลิปเสร็จเรา ฝากอะไรก็เชิญได้ตามในคลิปอื่นจะเป็นจริงเป้งเดี๋ยวก็มาเหรอมาดูว่าพวกเราจะได้ปลาจะเป็นจริงเป้ง
น่ามีนัดนี่ที่วันนี้
มานะเดี๋ยวผมไม่ได้
เออได้เดี๋ยวมึงอยู่ในนู่นเหรอ
ไม่มีทุกคนลุ้นหนัดเลย ตื่นเต้นเลยนะมึงเห็น
เดี๋ยวให้ลงช่วงก่อน
นี่เดี๋ยวทำไมอ่ะ
ไม่ลงนี่
กี่นาที
ไม่ถึง1 นาทีนี่ สั้นๆนี่มึงจะอะไร เดี๋ยวไปหารูนู้นเราเดี๋ยว
เนี่ยตรงนี้รอยก็ตัดเลยตัว
รูนู้นก็มีพอ
หลายวันแล้วแต่
เราตรงนี้ลื่นเลย
ตรงนี้ไม่พบบ้างเหรอมึงจ่า
วันนั้นพบตรงนี้วด
นั่นเนอะ
เดินเข้าป่าขี้หัวเลยทุกคนดูเลยวดก่อน เลของเลของ
จ่ามาป่าขี้วัวแล้วแต่ว่า
เลของก่อน
ตรงนี้มีทักพองไหมมึงจ่า
น่าจะมีนะของ
บางรันชอบไหมขี้วัว ชอบไหมบางรันไม่ชอบขึ้นมาทางนี้
ขี้วัวขี้
โอ้ยเนี่ยโค้งจ่าเนี่ยมาดูบางรัน
อ้าวเราเดินไปตานี้
ดูพื้ดูพื้ดูพื้
ดูพื้ดูพื้
ดูพื้บางรันมึงจ่าดักฝั่งนั้นไปก่อนดักรั้วนั้นก่อน
อ๋อโอเค
เนี่ยพงอยู่นี่
ของอยู่นี่ใช่ไหม
เนี่ยพงอยู่นี่นี่
อ๋อโอเค
ดักไปนะ นี่ทุกคนมันลงจอ
รอวอดอยู่ตรงนั้นเล่นมาพรื้มาพรื้
โล จับเลยนะมันไทยดีนะ
เออจับเลยจับเลยเอารอวอดเลยทุกคน
บิสมิลลาห์ทุกคน
หรอกินไรนี่
กินขี้หัว
ของเท่เลย
ไหนปลา
ผมคิวว่าตั้ง
ออกไปนั่นเลยเหรอ
ไม่รู้ออกทางนั้นหรือ
ออกไปทางนั้นเลยตา
ว่าออกทางนั้นเนี่ย
ทางนั้นไหม
ไม่เห็นแล้วเบื่อ
ไหนลองเลยดิ จ่าน่ะเข้าไปแล้วลูกเขาต้องเจ็บ
อันน่ะเข้ามาแล้วทุกคนเข้า
ตัวบังเกตยิกไปดิบังเกตยิกลงปั๊บลุงจอ
โอ้โห
ว่องจอเขียวอีสานไหมเจาะโล
โอ้โหเหมือนเขียวอีสานเลยทุกคน
นี่ทุกคนจับยอดจับอ่ะ
ชูในมือก่อนชูในมือก่อนชูในมือ
จับอยู่ในมือก่อนอยู่ในมือก่อน
ของเท่มันทุกคนตัวป้ามเลยโอ้โหเลยเรียน
โอ้ หล่อเลยฮันแก โอ
คล้อง้เลย
ใส่ถุงจีกว่าเลยทุกคน
ใส่ถุงโอ้สิ
มันจ่าอะไรเพื่อไม่เห็นหมด
ไม่เราเดินแต่ในนู้นไม่ได้เดินตาบี่นที่
น ผลนอนตุ้ย
โอ้โหเต็มหมดเลย
ตุ้ยตุ้ยโอเค ไปเจอกันในคลิปยาวจะไปกินปิ้ง
ไหนมาปิดคลิปก่อน นี่ทุกคนเลยผลงานวันนี้
เอาไม่บื้อเดี๋ยว
2 คลิป
ถือไว้ก่อนมันเดี๋ยวพบกับคลิปยาว
บอกเลยว่าเต็มบีริงแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยเลยนะ
มากันเลย
หยับมินครับ
มาเลย
โอ้
หยับมินครับ
พบเลย
ใครสนใจก็ทักหาบังเอียดเลยทุกคน
ยังไม่มีที่ยังไม่มีที่
แต่บังเอียดยังไม่ทำปลาทีตรง
แจกมึงอย่า
แจกแสดงว่าแจก
บอกว่าเคยกดแล้วกดแชร์แจก
ใครกดไลค์กดแชร์แจกบังเอียดว่า
หมายต้องกดลังสามช่องกันเลยว่า
ต้องถามตั้งสามช่องบังลันบังเอียดบังหมาดบังไรก็กดได้หมดนะ
กดได้หมด
ในทีมงานโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนทุกคน
มาแล้วเราจะแจก FC
เจอกันใหม่ EP หน้าและคลิปหน้า
เอามาตั้งเราพวกเรา
ไปก่อน